พิซซ่ามาแล้วใหญ่มาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Bake Time แล้วนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านกาแฟที่อยู่ติดถนนหลักนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแม่น้ำโขงเหมาะกับการมานั่งกินชิลๆนะคะเขามีเครื่องดื่มและเบเกอรี่ที่ค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งตอนนี้ที่เรามาถึงเนี่ยก็จะบ่ายโมงแล้วนะคะ เค้กในตู้ก็เลยเหลือแค่นิดเดียวทุกคน วันนี้เราก็ได้มาเพียงเท่านี้นะคะกินกาแฟร้อนนะคะ แล้วก็แอบกินกาแฟนิดนึง เมกาโน่เย็น เนาะ bye bye ไหม bye bye ไหม และเค้กที่ได้วันนี้ก็เป็นราสเบอร์รี่ roll cake นะคะ น่ากินมากทุกคนดูน้อง และที่ชอบเค้กร้านนี้นะคะ เพราะว่าเขาทำแบบไม่หวานมากอาจจะเป็นรสชาติแบบหวานน้อยๆเลยเนาะทำให้เรากินง่าย วันหนึ่งก็คือกินสองชิ้นก็ได้อะ
หืม <laughs>
อืม หอม
เปรี้ยวไหม
อืม อร่อย เปรี้ยวแต่อร่อย ละมุนแต่สดชื่น
เป็นกาแฟคั่วอ่อนที่มีกลิ่นของแจ็คเดเนียล
แจ็คเดเนียลแต่เป็นกลิ่นเฉยๆใช่ไหมไม่ได้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
กลิ่น ไม่มี
อืมตะกี้เราสั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นคั่วอ่อนนะคะ เขาก็แนะนำเป็นลิ้นจี่ อร่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากกินแบบ basic เนี่ยก็น่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทต่อแก้ว แต่ว่าอันนี้อร่อยอ่ะ มันไม่ได้อารมณ์เหมือนอเมริกาโน่ที่ใส่ไซรัปนะ
อยากกินอีกสิบชิ้นเลย
สิบชิ้นเลยเหรอ
อืม คนละสิบชิ้นนะ
ถ้ามาเชียงแสนแล้วอยากกินพิซซ่าต้องร้านนี้เลยค่ะ นอกจากเมนูพิซซ่าแล้วนะคะ เขาก็จะมีเฟรนช์ฟรายสลัด แล้วก็มีสเต็ก แต่ว่าสเต็กที่นี่เขาจะขายเป็นเซต ซึ่งมีแต่สเต็กเนื้อ เราไม่ทานเนื้อนะคะ ก็เลยไม่ได้สั่งมาเนาะ ทุกคนค่ะ เราได้พิซซ่ามาแล้วใหญ่มาก ใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาทีเองอะได้พิซซ่าแล้ว พิซซ่าถาดใหญ่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ชิ้น มาการิต้าพิซซ่าก็จะมีชีส มีมะกอกดำนะคะ ส่วน meat lover ก็จะมีเบคอน แฮม แล้วก็เปปเปอโรนี่ หอมเบคอนมากๆ แล้วก็มีโรยพาเมซานชีสนิดนึงนะคะ
อืม
อืม อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ดูความบางของพิซซ่านะคะ แล้วก็คือแป้งเขาทำสดใหม่ทุกวัน อร่อยมาก ไม่ใส่ซอส ไม่ใส่อะไรก็คืออร่อยมาก
ยางกันรั่วของก๊อกน้ำ
Meat Lover นะคะ ทุกคนดู ซื้อพิซซ่าหน้าไก่กับผักโขมมาให้คุณพ่อนะคะ เป็นถาดเล็ก ถาดเล็กเขาเป็นหกชิ้นนะคะ แต่ว่าเป็นหกชิ้นเล็กเนาะ เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนที่จะให้คุณพ่อนะคะ ว้าว ดูร้อนๆ ตะกี้มันไม่ยืดสงสัยเพราะว่าเรามัวแต่ถ่าย ชิมเบิ่งนะพ่อ อืมอืมอืม อืม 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 ชิมเบิ่งนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวซอยห้อยขาชมโขงนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ ซึ่งมีเมนู หลายอย่างให้เลือกทาน นี่มาแล้ว ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เรารอผัดไทยอยู่เนาะ เรามาเริ่มกันที่ข้าวซอยไก่ จะบอกว่าข้าวซอยไก่ที่นี่อร่อยเข้มข้นสะใจ สายข้าวซอยต้องมาลองเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักเครื่องเคียง พริกขั่วค่ะ ทุกคนดูไก่เขานะคะ นุ่มมาก น้ำซุปของร้านนี้นะคะ เด็ด ปกติถ้ามาที่นี่จะสั่งเป็นกะเพราหมูกรอบ แต่ว่าวันนี้จะลองกินเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ
หมูกรอบอร่อยแล้วก็มีได้เคี้ยว texture ของต้นหอมกระเทียมพริกก็มีรสชาติเกลือตัดความเผ็ดขึ้นมา
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะทุกคนร้อนๆเลย ใส่ซอสพริกลงไปนะคะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็ต้องกินกับซอสพริกนะคะ อืม อ้าว ใส่ซอสพริกแล้วอร่อยมาก อืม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  อืมอืม ว้าว ไป อืม จริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านส้มตำท่าขันทองนะคะทุกคน และนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่ง เมนูแรกค่ะทุกคน ตำเหลาปูม้า ทุกอย่างที่นี่เขาเสิร์ฟเป็นถาดหมดเลยนะคะ อันนี้ตำปูปลาร้าหมูยอค่ะ น่ากินมากๆ สายขนมจีนจะต้องเมนูนี้ค่ะ ตำซั่ว ตำหลวงพระบางจ้า และนี่ก็คือลาบดิบจ้ะทุกคนเป็นลาบเนื้อนะคะ ยำหอยนางรมจ้ะพี่จ๋า จุกๆไปเลยนะคะ หอยตัวใหญ่มากๆ อืม
นี่ถ้าตังอีสาน
นอกจากส้มตำแล้วนะคะ ก็มีไก่ย่าง ไก่ย่างฉ่ำมาก นี่นะคะ